สวัสดีครับทุกคนนี่คือศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2021 ในนัดที่ 5 ของฤดูกาลนี่คือแมตช์ระหว่างนิวคาสเซิลที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดส์ ยูไนเต็ดโดยเริ่มเกมมาในจังหวะนี้แพทริกแบมฟอร์ดนั้นไหลบอลไปให้ลาฟินยาที่ตั้งป้อมเปิดโค้งๆเข้ามาให้โรดิโก้ที่เหมือนจะจับบอลแต่อยู่ดีๆกระโดดซะอย่างนั้นทีนี้ทำไงผู้รักษาประตูก็เหวอคนพากย์ก็เหวอตี 4กว่าแล้วยังไม่ได้นอนบอลเข้าประตูไปแบบงงๆส่งให้ลีดส์ ยูไนเต็ดขึ้นนำ1-0จังหวะต่อมาแซมแม็กซิแมนนั้นพาบอลควบหน้าตั้งขึ้นมาทางกาขวาก็จะจ่ายบอลตัดเข้ากลางให้อัลมิรอนที่ยิงแป๊กๆแต่จริงๆมันคือการส่งแบบ300 IQ และเป็นโชเอลิงตันที่วิ่งเข้ามายิงแต่ผู้รักษาประตูของลีดยังช่วยเซฟเอาไว้ได้จังหวะต่อมาแซงแม็กซิแมงลากบอลไปจ่ายให้อัลมิรอนที่แกล้งล้มหลอกโคตรสมจริงอย่างกับเรียนการแสดงมากับหม่อมน้อยก่อนอัลมิรอนจะจ่ายบอลไปให้ลิชชี่ที่วิ่งมายิงเต็มตีนบอลพุ่งฉลับไปชนเสาดังเป้งและพลาดการตีเสมอไปอย่างน่าเสียดาย และแล้วในนาทีที่ 44 วิลล็อกนั้นจ่ายบอลเข้ากลางไปให้แซงแม็กซิแมงที่เลี้ยงจี้พาบอลยึกยักยึกยักจะยิงไม่ยิงก่อนจะยิงหักข้อพุ่งเนี่ยเข้าเสาสองไปอย่างสวยงามส่งให้นิวคาสเซิลไล่ตามตีเสมอลีดเป็น1-1จังหวะต่อมาโรดิโก้นั้นรับบอลข้ามฟากและซัดติดแนวรับของนิวคาสเซิลก็จะไหลบอลเข้ากลางไปให้เจมที่ยิงติดบล็อกแล้วบอลกระเด้งไปเข้าทางฟรีโปก่อนที่ฟรีโปจะแต่งบอลหนึ่งจังหวะและซัดด้วยซ้ายบอลนี่ลอยโด่งไปนู่นเด็กเก็บบอลนี่ต้องตามไปเก็บถึงดาวอังคาร จังหวะต่อมาเป็นแซงแม็กซิแมงอีกแล้วที่ลากบอลมาปั่นด้วยขวาติดบล็อกก่อนบอลจะไหลมาเข้าทางอีกครั้งและตามไปยิงด้วยซ้ายบอลที่พุ่งแรงอย่างกับบั้งไฟพญานาคแต่ผู้รักษาประตูของลีดนั้นยังพุ่งปัดเอาไว้ได้ไม่งั้นวันนี้แซงแม็กซิแมงได้แอคหล่อแน่นอน โดยบทสรุปของเกมนี้จบลงด้วยการที่นิวคาสเซิลเปิดบ้านเสมอกับลีดส์ ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์1-1 และทำให้หลังจากการลงเล่น 5 นัดในศึกพรีเมียร์ลีก 2021 ทั้งนิวคาสเซิลและลีดส์ ยูไนเต็ดยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยแม้แต่นัดเดียวและเป็น 2 ทีมที่เสียประตูมากที่สุดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ ซึ่งหลังจากผลเสมอในนัดนี้ทำให้จากการลงสนาม 5 นัดในศึกพรีเมียร์ลีก 2021 นิวคาสเซิลเสมอไป 2 นัดและแพ้ไป 3 นัดมี 2 คะแนนและลงไปรั้งอยู่ในอันดับที่ 18 ของตารางคะแนนศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยนิวคาสเซิลนั้นยิงไปได้ 6 ประตูเสียไป 13 ประตูมีลูกได้เสียอยู่ที่ -7 ส่วนลีดส์ ยูไนเต็ดหลังจากผลเสมอในนัดนี้ทำให้ปัจจุบันจากการลงเล่น 5 นัดลีดส์ ยูไนเต็ดเสมอไป 3 นัดและแพ้ไป 2 นัดมี 3 คะแนนโดยยิงไปได้ 5 ประตูเสียไป 12 ประตูมีลูกได้เสียอยู่ที่ -7 และรั้งอยู่ในอันดับที่ 16 ของตารางคะแนนศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2021 ซึ่งโปรแกรมในนัดถัดไปของนิวคาสเซิลพวกเขาจะต้องบุกไปเยือนวัตฟอร์ดในวันเสาร์ที่ 15 กันยายนที่จะถึงนี้ในเวลา 21 นาฬิกาหรือว่าเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยส่วนลีดส์ ยูไนเต็ดพวกเขาจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมในวันเสาร์ที่ 25 กันยายนที่จะถึงนี้เช่นกันในเวลา 21 นาฬิกาหรือว่าเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย และสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณ True Vision สดครบ 380 แมตช์ที่เดียวที่ True Vision